สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
คนส่งมาระเบิดให้กันนะครับเดี๋ยวได้ค่ะใช่มันต้องแบบนั้นครับสังคมทุกวันนี้ ผมยังผมยิ่งขี้เกียจพูดผมไม่อยากพูด <laughs> เก็บไว้ที่หัวสิคิดอยากให้คนอย่างเฮ็ดเฮ็ด แต่ที่อันไหนที่ไม่ไม่ดีจริงๆเราก็ต้องพูดนะครับ เผื่อเผื่อคนอื่นไปเลียนแบบอันนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ดีนะบางทีมันอาจจะคุณอาจจะคิดว่าดีต่อไปอีกประมาณอีกช่วงเวลาหนึ่งคุณอาจจะคิดเอออันนี้มันไม่ดีว่ะ มันจะมีความคิดนะผมก็เคยทำที่ที่แบบไม่ดีมาแบบ พอแบบเวลาผ่านไปมาเออสิ่งที่เราทำไปแบบนี้มันมันไม่ดีนะ กลับไปย้อนได้ไม่ทำ หรือว่าอาจจะคำพูดบางสิ่งบางอย่างไป อาจจะใช้คำพูดนี้มันดีกว่าแต่นานๆไปเออคำพูดนี้มันก็ไม่ดีนะ คิดเยอะๆครับหรือว่าไม่พูดดีกว่า
แล้วเบิ่งอยู่เรือนละเลี้ยงแต่หมา ลูกก็มีเดะ
มีลูกก็มีก็ยังว่าอย่าไปสอนเนี่ยลูกหลานตัวเองจะมีใน สงสารลูก <laughs> เอาเวลาไปเลี้ยงด้วยพัฒนาลูกของตัวเองให้ดี ดีกว่าถึงว่าตัวเองดีอยู่แล้วเออก็ก็ดีก็ดีใจด้วยแต่ก็อย่ามา ดูถูกคนอื่นนะครับมันไม่ดี รอได้ครับขอบคุณครับ พี่ปะหนังพี่ปะหนังแน่เลยเนี่ย เราพูดให้เขาคิดดีๆใช่ครับผมพูดได้แต่ผมขี้เกียจ ผมพูดตรงนี้ได้นะแต่หลายๆหน้าคนผมไม่พูดไม่ได้ผมไม่อยากพูดมันพูดไม่ออก ขนาดขึ้นแบบพวกแบบสัมมนาอย่างบอนี่ หรือว่าขึ้นพี่ทอกพี่เส้นอันนี้ไงบอกหน่วยมิดแล้วบ่อย ปากบอกแต่ความคิดเนี่ยมันอยู่ในหัวนี่แหละแต่พูดออกมาไม่ชัด สบายดีค่ะสบายดีเจ้าอ้าใครใครสนใจสครับแล้วก็ไฟเบอร์ครับสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวสองสามทุ่มนิดๆเดี๋ยวจะลงลงแล้วนะเดี๋ยวให้ย่าไปให้อาหารงูแล้วก็จะลงเดี๋ยวจะไปรับชาเน่นะครับ เดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อน หรือที่ล็อกมันบอกว่าเออล็อกก็ไม่ได้นี่เพราะว่ามีแท็กซี่ แผ่เมตตาให้ คิดเยอะๆดีที่สุด ถึงคิดได้ก็ไม่ต้องออกมาถ้ามันไม่ระเบิดจริงๆนะครับแค่ว่าเก็บเก็บไปเลย เก็บไประเบิดมาปุ๊บต้องทำให้สุดสุดแล้วก็ให้จบ สบายดีอ้ายสบายดีสบายดีเอ้ยสบายดีอ้ายเนาะ สบายดีทุกคน ทุกคน ไฟเบอร์ลดพุงเหลือแค่สามสิบกล่องผมจะเปิดให้ดูเนี่ยสามสิบกล่องจริงๆนะ หมดก็คือหมดเลยนะครับ สามสิบกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะสั่งอาจจะวันนี้อาจจะหมดหรือว่าพรุ่งนี้อาจจะหมดนะครับทุกคนผมไม่รู้ แต่พี่ๆลอง เดาดู นะว่ามันจะหมดวันไหนแต่ว่าสิบคนถ้าสั่งในตอนนี้นะครับคนละสามกล่องก็คือหมดเลยหมดก็คือปีหน้าได้สั่งใหม่ นะครับ ปีหน้านั่นแหละมกราหรือว่ามังกรเนื้อมังกรนะครับ ทวนให้ทุกคนเดาตอนนี้เลยว่ามันจะหมดภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือเมื่อวันมะรืนนะครับ ให้ทุกคนเดาให้หน่อยเพราะว่า มันเหลือแค่สามสิบกล่องนะครับถ้าคนสั่ง ถ้าคนสั่งประมาณสิบคนคนละสามกล่องก็คือหมดแล้ว หรือว่าสามสิบคนแบ่งปันกันก็ได้นะ คนนี้พาท่านนี่ไปเที่ยวไหนไม่รู้สิอยู่แถวนั้นแหละแถวบ้านนั่นแหละ อยู่ไหนนะตัวเองบางนาเหรอ ตัวเอง
จะไปเที่ยวด้วยเหรอเขาอยู่ด้วยได้เหรอเนี่ยเขาเจ็บคอมากเลยนะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปฉันถามฉันนี่ ไฟเบอร์กินตอนไหนคะแนะนำกินตอนก่อนนอนครับเพราะว่า หกถึงแปด ชั่วโมงจะออกฤทธิ์นะกินไปแล้วก็นอนหกชั่วโมงเราตื่นมาปกติคนต้องนอนถึงหกหาแปดชั่วโมงอยู่แล้วนะ แต่หกชั่วโมงเนี่ยเราจะลุกมาถ่าย นะครับ ถ่ายก็คือให้มันสองครั้งก็คือจบเลย อยากได้รสสตรอเบอรี่แต่หมดแล้วจ้าใช่หมดจริงๆนะครับมันเหลืออยู่เหลือเหลืออยู่เออสตรอเบอรี่ไม่เหลือแต่เมลอนเหลือประมาณห้ากล่องแต่เอาไว้กินเองครับ พุนเนี่ยถ้าหมดนี้ก็เหลือประมาณห้ากล่องหกกล่องก็เอาไปกินเองครับเพราะมันประมาณอีกมกราหมด มกราพวกเนี่ยถึงจะมา อ่ะคนสั่งมาแล้วหนึ่งเซตนะครับ หนึ่งเซตในราคา ในราคาในราคาเท่าไหร่เนาะ อุ้ยทำไมเน็ตช้าจังเลย ในราคา คือโบเห็นผู้สาวไอ้ผู้สาวไอ้นอน ผู้สาวไอ้นอนนอนท้องอืดอยู่นี่ ไฟเบอร์เหลือสามสิบสองแล้วมีคนสั่งแล้วคนหนึ่งสวัสดีพี่ปุ้ยสวัสดีครับพี่ปุ้ยรายงานตัวสวัสดีครับ ทำดีได้ดีจ้ะใช่ ทำดีได้ดี ทำอะไรก็ทำทุกวันให้มันดีก็พอแหละ ทุกคน ถึงทำชั่วทำชั่วได้ดีก็มี ทำดีได้ชั่วก็มีมีหมดนะ มันไม่รู้แต่ทำทุกวันให้มันดีก็พอ อยากได้เมลอนจักสองกองขายให้เนี่ย เอาไหม สองกล่องใช่ไหม เพราะมันเหลืออยู่อยู่เนี่ยสองกล่องจะให้นะ เมลอนสองกล่องนะ กดเอานะครับทุกคนสองกล่อง สองกล่องใช่ไหม โอเค เอา สั่งเลยครับคุณพี่ เปิดให้ละ สองกล่อง สองกล่องนะ สั่งเลยสองกล่องเพราะมันเหลืออยู่ห้ากล่องนี่แหละห้าหกกล่อง เปิดแล้วอย่าลืมไปเติมไม่เราสต็อกให้ให้หมดก็คือหมดเลยคุณมินนี่ แต่มันมีสินค้าตีกลับอยู่ประมาณออเดอร์หนึ่งมันแจ้งเตือนมา ออเดอร์หรือเกือบสองนี่แหละ มีคนไม่รับ ถ้าคุณจ่ายตังค์แล้วไม่รับคุณตีกลับมาได้เลย แต่คุณยังไม่จ่ายเงินแล้วตีกลับมาไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะคุณพี่สั่งได้หรือยังครับเมลอนขึ้นหรือยัง ขึ้นไหมมีคนสั่งพุนแล้วสามกล่องขอบคุณนะครับ ได้ไหม ได้ไหมคะ ทุกคนไฟเบอร์กินทุกคนโอ้ย นี่แหละหลงพูดทุกคนกินไฟเบอร์นะเออพูดได้เนาะทุกคนกินไฟเบอร์เนี่ย ไฟเบอร์ที่ติดเทรนอันดับหนึ่งเลยนะ รู้หรือเปล่า อันดับหนึ่งเลยนะเออไม่ใช่อันดับสิบ โอ้หลงหลงลืมลืมนะมันนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีติดผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามใหม่ ยี่สิบคนโอ้เยอะมากๆเลยขอบคุณนะครับทุกคนสวัสดีนะครับทุกคนผู้ติดตามใหม่